โดรนครับตัวนี้เป็นตัว T30 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์แล้ว 2 ตัวครับ ตรวจเช็ครวมๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะบินให้ดูนะครับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัว T30 ครับ พร้อมแบตเตอรี่ 4 ก้อน เครื่องชาร์จครบครับ บินได้ทำงานปกตินะครับ อ่ะ บินเลย <laughs> ครับ ก็บินน้ำต่ำนะครับ ก็ฝุ่นคลุ้งเลยนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับทำการ test ครับ ตรวจเช็คจากศูนย์คูโบต้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ฉีดพ่นได้ผลละออง ระบบฉีดพ่นปกติครับGPS ครับ ปกติครับ เข้า GPS ได้นะครับใช้งานกันปกติเลยนะครับ สนใจไหมล่ะครับ125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทนะครับ ของใหม่ราคาเท่าไหร่ <laughs> ก็แพงมากนะครับ แพงเอาเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้คิดราคาพิเศษให้นะครับ 125,000 บาทนะครับ ก็สนใจครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 นะครับ ก็ สนใจเอาไปใช้กันนะครับ สนใจโดรนสวยๆก็ <laughs> รับไปใช้กัน สนใจรถแทรกเตอร์นะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับ เอาลงมาหน่อย เอาลงมาหน่อย <laughs> มันไม่ยอมมาลงเลย <laughs> เพลินเลยคนบินครับ 094-706-4430 นะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ ตอนนี้เหลือ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ 30 ลิตรนะครับ สนใจ 094-706-4430 นะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ลงแล้วนะครับ ลงนิ่มๆเลยนะครับ ลงนิ่มๆเลย นี่นะครับ T30 นะครับ สวยเลยนะครับ สนใจก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ใครที่ยังพ่นยานายังไม่เสร็จนะครับ โทรได้เลยนะครับ